มา ตำบักหุ่งกับหัวหอยโข่ง ว่าสิก้อย ว่าสิก้อยก็บ่ได้ก้อยดอกพี่น้อง อืม หอยเที่ยวนี่มีแต่หัวใหญ่ๆพี่น้อง เดี๋ยวผ่าครึ่งผ่าครึ่ง ปลาสดปลาแห้ง ปลาของฝากจากไทย อยากกินข้าวเหนียวคะลำพี่น้อง ปั้น ปั้นข้าวเจ้ากินเอา ปั้นข้าวเจ้ากินเอาคือข้าวเหนียว ว่าบ่ฝอยก็ฝอยจักหน่อยอยู่พี่น้อง ปวดหัวนำพี่นำน้องอยู่เมืองไทยพี่น้องเอ้อ ว่าสิบ่ฝอยก็อดฝอยบ่ได้ เว้าพื้นน้องชาย ป่วย ป่วยเว้าบ่ฟังความพี่น้อง หมอบอกให้คลำอันหนึ่ง ก็กินอันหนึ่ง หมอบอกให้กินบ่กิน หมอบอกบ่ให้กินให้ผันไปกิน โรคของเราก็บ่แม่นว่าสิรักษาได้ง่ายๆ แล้วเป็นโรคตับ หมอบอกให้กินเหล้าแล้วก็กิน ผู้ลางคนก็ว่า เจ้าของเองบ่ย้านเจ้าของตายก็ปล่อยมันโลด ก็แม่นอยู่พี่น้อง ปล่อยโลดถ้าไปโลดมันก็แม่นอยู่ มันยากนำเงินพี่น้อง มันป่วย มันป่วยค่ารักษาพยาบาลมันบ่อันนี้ดอก มันบ่ได้เสียดอกอยู่โรงพยาบาล มันยาก ยากหยัง ยากนำค่ากินค่าอยู่ค่าพักค่าเช่า ค่าพักค่าเช่าหยังพี่น้อง ห้องพยาบาลห้อง ห้องพิเศษ ห้องถือก็เป็นพันเนาะ อืม ให้อยู่ห้องพิเศษ มันก็เป็นพัน มื้อละพัน จ้างคนไปเฝ้าอีก จ้างคนไปเฝ้าอีกก็ตกไปสี่ร้อยห้าร้อยพี่น้องมื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งก็ตกไปเกือบสองพันนะค่าอยู่ค่ากินพี่น้องไปเยี่ยมไปยาม คนไปเฝ้าไปแล มันละบ่ลิโตนพวกซุมข่อยหาเงินจักเม็ด เว้าบ่ฟังความ แต่บ่ป่วยก็บ่ฟังความ ป่วยมากก็เว้ายาก โอ้ยเดี๋ยวหาน้ำก่อนพี่น้อง ตั้งแต่บ่ป่วยก็เว้ายาก ก็บ่ฟังความพี่ฟังความน้อง ให้คิดเบิ่งเอาพี่น้องห้าสิบคนห้าสิบแล้ว ให้คิดเบิ่งเอา ลูกเมียก็บ่มี บ่กุ้มโต ว่าสิบ่เว้าก็อดบ่ได้พี่น้อง เว้าพื้น เว้าพื้นน้องเจ้าของ บ้านซุมเจ้าเป็นบ่ ท่ากินแต่นำพี่นำน้อง บ่ทำมาหากินหยัง กินแต่เหล้า ถ้าไปเว้าให้หมู่ผู้เขาเจ้าบ่เคยมีพี่น้องแนวนี้เขาเจ้าก็ว่าปล่อยถิ่มโลด <coughs> ปาถิ่มโลด พี่น้องบ้านเจ้าคือสิบ่ ป่วยมา มันก็ต้องได้เบิ่งกัน มันก็ต้องได้ดูแลกัน บ่เบิ่งกันบ่ดูแลกันก็ว่าพี่ว่าน้อง ตั้งแต่หมาก็ยังเลี้ยงเพิ่นว่า คน คนบ่คิด คนบ่มีปัญญา คนบ่มี บ่มีหยังล่ะพี่น้อง ข้อยก็บ่มีความสิเว้า พี่น้องบ้านเจ้ามีบ่ กินแต่เหล้า เลาะ เลาะหากินเหล้า ขอเงินเอื้อย ขอเงินน้อง บ่ทำมาหากิน เก็บเป็นเอ็นอุ่นมาก็ยากพวกข้อย หาเงินให้มันกินแล้วยังบ่พอ ต้องไปดูแลรักษามัน แม่นอยู่โรงบาลบ่ได้เสีย ก็ต้องไปเสียค่าห้อง ห้องพิเศษ คนไปเฝ้า ข้อยละนายพี่น้อง ยามใดสิหมดกรรมหมดเวร เป็นกรรมเป็นเวรอิหยังพี่น้อง กรรมเวรอิหยังพี่น้องบ่ทำมาหากินเว้าสู่ฟังแหน่พี่น้องมีบ่บ้านเจ้ามีบ่ เป็นคือน้องชายข้อยบ่พี่น้อง ให้ข้อยจ่มแหน่พี่น้อง ให้ข้อยระบายแหน่ ข้อยนาย พวกอ้ายอยู่เมืองไทยเขาเจ้าไปเฮ็ดงานนำ ก็พากินแต่เหล้า บ่ไปเฮ็ด ลงไปทำงานกรุงเทพก็ไปเป็นหนี้อีออนอีแอนพี่น้อง หนี้อีออนอีแอนมันเป็นแนวใด แต่งเมียให้ เขาก็หนีปะ บ่เป็นคน ข้อยว่าข้อยเฒ่ามาแล้วข้อยสิสำบายใจ ขอแต่ว่าบ่มีโรคมีภัยเนาะ ลูกก็เลี้ยงใหญ่แล้วว่าซั้น มันก็ยังมีเรื่องมีราวอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้องบ้านเจ้าเป็นคือบ้านข้อยบ่ ซุมเจ้ามีน้องเทวดาคือข่อยบ่ แต่กี้เห็นแต่ เห็นแต่เพลงเขาเอิ้นลูกเทวดา ข่อยมีน้องเทวดาพี่น้อง สั่งเอาเทศเอา บ่มีเฮือนอยู่ก็ซื้อเฮือนให้อยู่ ขอเงินซื้อกิน ให้หน่อยบ่พอใจ ก็เว้า ข่อยเป็นกรรมหยังพี่น้อง ผู้ใดฮู้เว้าสู่ฟังแหน่ กรรมหยังพี่น้อง สร้างกรรมหยังไว้ จั่งได้น้องแนวนี้ ข้อยละนาย เว้าไปหลายมันยาวมันยืดพี่น้อง อันคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้จ้า ข่อยสิฟ้าวกินแล้วข่อยสิออกไปซื้อของ มันสิยาว อยากระบายพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า